ถ้าดูการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนะคะหลังจากได้รับผลกระทบจากโควิดนี่เป็นประเทศเดียวเลยนะคะที่มีสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนนั่นก็คือจีนนั่นเองนะคะโดยจีนเนี่ยตอนนี้ออกมาประกาศเลยนะคะว่ายอดขายรถยนต์ของเขาเนี่ยน่าจะแตะ 25 ล้านคันในปีนี้ซึ่งถ้าถามว่าถ้าเทียบกับก่อนโควิดเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยบรรดาค่ายรถต่างๆก็แน่นอนค่ะว่าอยากจะเข้าไปทำตลาดในจีนนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตอนนี้ทางการจีนมั่นใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจในประเทศตัวเองมากน้อยแค่ไหนล่าสุดก็มีรายงานออกมาว่าเขามองว่าแนวโน้มยอดขายรถยนต์ของจีนจะพุ่งแตะ 25 ล้านคันในสิ้นปีนี้ค่ะเพราะว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดรถยนต์ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะนำไปสู่การฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกหลังจากก่อนหน้านี้นี่ร่วงลงไปต่ำสุดจากการระบาดของโควิด -19 นะคะทางฝูบิงเฟยค่ะรองประธานบริหารสมาคมการผลิตยานยนต์ในประเทศจีนบอกว่าในที่ประชุมประจำปีของหน่วยงาน CAAM เนี่ยนะคะในกรุงปักกิ่งวันนี้เขาคาดการณ์กันว่าสมาคมเนี่ยคาดว่ายอดขายของจีนในปีนี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์นั่งประมาณ 20 ล้านคันนะคะแล้วก็เป็นรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ประมาณ 5 ล้านคันซึ่งก็จะรวมไปถึงรถบรรทุกแล้วก็รถประจำทางด้วยในปีที่แล้วค่ะถ้าดูสถานการณ์ก่อนที่จะเกิดโควิดนะคะจีนเนี่ยสามารถที่จะขายรถยนต์ได้ 25.77 ล้านคันโดย CAAM คาดการณ์ด้วยว่ายอดขายของจีนจะเพิ่มขึ้นเล็กน้อยในปีหน้าแล้วก็มีโอกาสนะคะว่าจีนจะสามารถขายรถยนต์ได้แต่ 30 ล้านคันในปี 2568 นั่นเองค่ะขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะและอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะยังมีวิดีโอที่น่าสนใจให้ได้ชมกันอีกเพียบเลยนะคะและถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆแล้วก็เข้าไปได้ใน Facebook TNN Live ค่ะช่องทางการรับชมของเรายังมีอีกหลากหลายช่องทางง่ายๆนะคะเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้แหละค่ะ